ดีนะคะวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศการจัดส่งต้นไม้นะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หนามดำนะคะ สายพันธุ์สายพันธุ์โอฉี่เข่งเล็กนะคะ เข่งเบอร์หกนะคะ เข่งละห้าร้อยบาทเป็นชุดโปรลดนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชุดนี้ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านของเรามีบริการจะส่งนะคะอ่าไม่ว่าจะเป็นส่งแบบลงกล่องเคอรี่นะคะหนึ่งกล่องใส่ได้หนึ่งต้น แล้วก็ส่งแบบหมอกล่องไปรษณีย์หนึ่งกล่องใส่ได้สิบห้าเข่งนะคะ แล้วก็ตีรถกระบะรั้วไปส่งถึงบ้านนะคะ รถกระบะรั้วรถหกล้อรถสิบล้อสิบล้อพ่วงอยู่ที่จำนวนต้นนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ ต้องการกี่ต้นกี่เข่งก็เข้ามาสอบถามทางร้านเราได้เลยนะคะ เข่งนะคะ เข่งเป็นเข่งไซส์เบอร์หกนะคะ เข่งไซส์เล็กนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์โอฉี่นะคะ ทุเรียนอ่า เป็นเข่งนะคะ ชุดนี้จะออกแนวกระโดงทั้งหมดเลยนะคะ ที่เราคัดแยกออกมาเลี้ยงเข่งนะคะ ปกติแล้วโอฉี่นะคะ ถ้าเป็นไซส์เข่ง เข่งโปรลดห้าร้อยบาท ชุดนี้ก็จะเป็นกระโดงนะคะ แต่ถ้าจะอยู่ในถุงเบอร์สิบนะคะ ถุงเบอร์สิบ สองร้อยบาท ตอนนี้เราลดชุดโปรทั้งหมดเลย ทั้งเข่งแล้วก็ทั้งแบบถุงเบอร์สิบนะคะ ถุงเบอร์สิบ สองร้อยบาท เป็นอ่าไซส์ เป็นไซส์หนึ่งเมตรนะคะ หนึ่งเมตร แต่ว่ากิ่งจะเป็นกิ่งข้างกิ่งเพนนะคะ มีกิ่งข้างแล้วก็กิ่งเพนนะคะ ถ้าแบบถุงเบอร์สิบสี่นะคะ ถุงเบอร์สิบสี่ต้นละสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นแบบกระโดงนะคะ คละกิ่งข้าง ลูกค้าจะเอากิ่งข้างกิ่งเพนก็ได้ หรือว่าจะได้แบบกระโดงก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นชุดอ่าเข่งเล็กนะคะ เบอร์หกชุดนี้ก็จะเป็นไซส์กระโดงทั้งหมดเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หนามดำเข่งเล็กชุดโปร คันนี้นะคะ เราจะส่งไปชลบุรีนะคะ ไปบางละมุงชลบุรีพัทยานะคะอ่าคันนี้นะคะอ่าสายพันธุ์โอจีนะคะ เข่งเล็กชุดโปรลดห้าร้อยบาทนะคะอ่าพรุ่งนี้ลูกค้ารอรับได้เลยนะคะ พรุ่งนี้รถก็จะไปส่งให้ถึงบ้านของท่านเลยนะคะ เข่งเล็กชุดโปรสวยมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ โคนต้นแบบอวบมากอ้วนมากแบบนี้เลยนะคะ ทุกต้นเลย อันนี้เป็นเข่งเล็กเบอร์หกนะคะ ดูไซส์นะคะ ดูไซส์ดูโคนต้นนะคะ โคนต้นอ้วนแบบนี้ลูกค้าปลูกไม่ต้องกลัวนะคะ ปลูกแล้วโตไวมากนะคะ แตกเป็นทรงพุ่มได้สวยมากเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หนามดำนะคะ ต้นพันธุ์ของเราสมบูรณ์พร้อมปลูกต้นพันธุ์เลี้ยงแดดต้นพันธุ์จะอยู่กลางแดดทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นไซส์เข่งจะอยู่กลางแดดทั้งหมดนะคะ กลางแดดแบบที่ให้ดูตรงแบบนี้เลยนะคะไม่ว่าเข่งเล็กเข่งใหญ่นะคะ เราก็จะเลี้ยงแดดทั้งหมดเลย ลูกค้าที่สนใจนะคะ มีทั้งหนามดำ มีทั้งยาวลิ้นจี่ หมอนทองนะคะ หลงหลิน มูซันคิงมาเลนะคะ แล้วก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์พวงมณี สายพันธุ์อ่านวลทองจันทร์มีหลายสายพันธุ์นะคะ เข่งเล็กส่วนมากเราจะทำอ่าหลายๆสายพันธุ์เอาไว้นะคะ เผื่อมีลูกค้าท่านไหนสนใจสายพันธุ์อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านของเราก็มีบริการจัดส่งนะคะ เข่งเล็กสวยนะคะ ต้นพันธุ์เลี้ยงแดดนะคะ ใบอะไรก็คือแข็งแรงแข็งแกร่งพร้อมปลูกมากเลยนะคะสำหรับชุดนี้ ลูกค้าที่อ่าต้องการสอบถามเข้ามาทางร้านได้เลยนะคะ เข่งละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เป็นชุดโปรลดช่วงนี้ ดูโคนต้นนะคะ อ้วนมากอวบมากเลยนะคะ โคนแบบบึกเลย ลำต้นแบบตรงสวยทุกกิ่งนะคะ ไม่มีกิ่งไหนที่ไม่สวย ดูโคนต้นนะคะ ต้นพันธุ์ของเราสวยนะคะ ชุดนี้แบบเข่งเล็กนะคะ เราก็มีเยอะ แล้วก็แบบอ่าแบบถุงนะคะ แบบถุงถุงเราก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่เราจำหน่ายพันไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ อันนี้เป็นหน้าร้าน ลูกค้าสามารถมาคัดเองหน้าร้านได้เลยนะคะ ถ้าท่านไหนสะดวกที่จะมาคัดหน้าร้านนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ อยู่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีร้านติดกับอำเภอบ้านตาขุน ที่ทำการอำเภอบ้านตาขุนอยู่ใกล้กับทางขึ้นเขื่อนรัชประภานะคะ อยู่ใกล้กับตลาดเลย ห่างกันแค่สามร้อยเมตรนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะก็สามารถ อ่า add ไลน์เข้ามาขอ location นะคะ ที่ตั้งร้านได้ทางร้านของเราก็จะส่ง location ให้ ลูกค้าสามารถเดินทางมาคัดต้นไม้ของเราได้หน้าร้านนะคะ อันนี้เป็นป้ายหน้าร้านนะคะ เป็นป้ายหน้าร้านอ่าลูกค้าแวะเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ติดถนนเส้นหลักสี่เลนนะคะ สายสุราษฎร์ตะกั่วป่าสุราษฎร์ภูเก็ตสุราษฎร์พังงานะคะ ลูกค้าผ่านอ่า ทางภาคใต้นะคะ ลูกค้าก็แวะลงมาทางสุราษฎร์ตะกั่วป่าสุราษฎร์พังงาสุราษฎร์ภูเก็ตเส้นทางนี้ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะให้จะส่งแบบรถกระบะรั้วหกล้อสิบล้อสิบล้อพ่วงนะคะ เราก็มีบริการจะส่งให้ทั่วไทยถึงบ้านท่านเลยนะคะ อยู่ที่จำนวนต้นนะคะ แบบลงกล่องไปรษณีย์ก็ใส่ได้สิบห้ากล่องเข่งต่อหนึ่งกล่องนะคะ แบบลงกล่องหนึ่งกล่องต่อหนึ่งเข่งนะคะลงกล่องก็ค่าส่งจะแพงนิดหนึ่งนะคะ ค่าส่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งกล่องนะคะอ่าถ้าส่งแบบเหมากองไปรษณีย์ก็ สองพันสามร้อย บาทต่อหนึ่งกล่องนะคะ ส่งรถกระบะรั้วหกล้อสิบล้ออยู่ที่จำนวนต้นอยู่ที่แต่ละจังหวัดอยู่ที่แต่ละพื้นที่นะคะ ค่าส่งจะไม่เท่ากัน ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ต้นไม้สวยๆสมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้นะคะ เลี้ยงแดดนะคะ ต้นพันธุ์ของเราจะอยู่กลางแดดทั้งหมดนะคะ ถ้าเป็นแบบเข่งนะคะ ลูกค้าที่สนใจเข่งชุดโปรลดชุดนี้มีทุเรียนสายพันธุ์หนามดำนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ของเราตอนนี้มีสวยนะคะกำลังแตกยอดแบบนี้ แตกยอดสวยมากนะคะ ต้นไม้ของเราเลี้ยงดูอย่างดีเลยเลี้ยงแดดทั้งหมดนะคะ ลูกค้าเอาไปปลูกไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ต้นไม้แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมปลูกเลย เอาไปปลูกไม่ต้องกางสแลนแล้วนะคะ เลี้ยงแดดนะคะ ต้นไม้จะแตกยอดดีแบบที่ให้ดูอยู่เลยนะคะกำลังแทงหางดาบพร้อมปลูกเลย ลูกค้าเอาไปก็ลองปลูกได้เลยนะคะสำหรับชุดนี้ ลูกค้าที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ชุดโปรลดราคาพิเศษแบบนี้มีไม่บ่อยนะคะ เดี๋ยวต้นไม้ชุดนี้หมดเราก็จะไม่ลดแล้วนะคะ ลดกันเฉพาะที่ให้ดูอ่าที่แจ้งไปนะคะอ่าลูกค้าที่สนใจนะคะ เข่งเบอร์หกนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ต้นพันธุ์ของเราสวยมากสมบูรณ์พร้อมปลูกอย่างที่ให้ดูนะคะ ดูยอดนะคะ จะแตกยอดสวยมาก ของเรานะคะ ใบจะไม่เข้มเพราะเป็นทุเรียนเลี้ยงแดดนะคะ แต่ลูกค้าเอาไปไม่ต้องกังวลใจเลย ปลูกแล้วไม่ตายนะคะ ปลูกกลางแดดจะทนแดดทนสภาพ อากาศแน่นอนนะคะ ทนโรคทนแดด ต้นไม้อยู่กลางแดดไม่ต้องมีปัญหาเรื่องใบด้วยนะคะ ใบก็สมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ ดูดูใบของเรานะคะ ใบยอดอันนี้ก็คือสมบูรณ์ทั้งหมด เราฉีดพ่นปุ๋ยยาตลอดเลยนะคะ ลูกค้าเอาไปชุดนี้ก็ยังไม่ต้องฉีดพ่นนะคะ เอาไปก็ลองปลูกได้เลยนะคะ หนึ่งอาทิตย์แล้วก็ฉีดพ่นปุ๋ยแล้วก็ยานะคะ หรือลูกค้าที่อ่าไม่ได้ดูคลิปท้ายๆก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ โทรเข้ามาขอคำแนะนำได้ตลอดเลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์โอฉีนะคะ เข่งเล็กเบอร์หก มียาวลิ้นจี่ มีมูซังคิงมาเลยมีหลายสายพันธุ์ตามที่แจ้งไปเลยเบอร์หกเบอร์ห้าเบอร์สี่นะคะ แล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่มหึมาแบบนี้ของเราก็มีอยู่นะคะ ลูกค้าที่สนใจสอบถามก็มาได้ไซส์ใหญ่แบบนี้เราก็มีไซส์เข่งกลางเข่งเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเรามีหลายราคาหลายไซส์ให้ลูกค้าเลือกนะคะ บริการจะส่งทั่วไทยถึงบ้านทุกพื้นที่เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการนะคะ ไซส์ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ที่ขี้เกียจที่จะเลี้ยงดูนานๆนะคะ เราก็จะมีแบบมหึมาในบล็อกแบบนี้นะคะ ในบล็อกแบบนี้เราก็มีนะคะ หลายสายพันธุ์เลย แล้วก็แบบเข่งใหญ่เบอร์ศูนย์นะคะ ด้านหน้าที่ให้ดูอยู่เป็นเข่งใหญ่เบอร์ศูนย์แล้วก็เบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเรามีทุกไซส์นะคะ มีทุกราคาที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ลูกค้าต้องการ save เงินนะคะ ต้องการอ่าแบบราคาประหยัดก็แบบถุงเราก็มีบริการจัดส่งให้ถึงที่นะคะ แบบเข่งใหญ่ขี้เกียจดูแลนานนะคะ ปลูกแล้วได้รับผลผลิตไวเราก็มีบริการจัดส่งให้ถึงที่แบบออกลูกแล้วในบล็อกแบบนี้เราก็มีบริการจัดส่งให้ลูกค้าถึงที่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าที่ต้องการก็ add ไลน์ทางร้านสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าท่านไหนที่อ่า ต้องการที่จะฝากเลี้ยงเราก็รับฝากเลี้ยงเหมือนเดิมโอนจองฝากเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ รับช่วงเดือนพฤษภาตอนนี้ลูกค้าที่ฝากเลี้ยงไว้ช่วงเดือนพฤษภาของเราก็มีเยอะแยะเลยหลายหมื่นต้นแล้วนะคะ ตอนนี้พฤษภาเราก็เตรียมที่จะจัดส่งนะคะ เข่งเบอร์ศูนย์นะคะ ต้นพันธุ์ที่เห็นอยู่เนี่ยต้นไม้สวยมากนะคะ มีทั้งยาวลิ้นจี่หมอนทองมูซังคิงมาเลหนามดำนะคะ หลงลับแลหลิงลับแลชะนีนะคะ มีหลายสายพันธุ์ให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ เข่งเบอร์ศูนย์ที่ให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะ ของเรามีหลายสายพันธุ์ให้เลือกหลายไซส์ให้เลือกเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าต้องการราคาเท่าไหร่ราคาแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้ เรามีทุกไซส์ทุกราคาให้ลูกค้าเลือกนะคะ วันนี้ก็จะส่งชุดนี้ไปพัทยาชลบุรีนะคะ พรุ่งนี้ถึงถึงถึงปลายทางแน่นอนนะคะ ลูกค้ารอรับต้นไม้ได้เลยนะคะ ท่านไหนที่ต้องการอาจจะส่งแบบรถกระบะรั้วแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรั้วเล็กรั้วสูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหกล้อสิบล้อสิบล้อพ่วง เรามีบริการจะส่งให้ทั่วประเทศถึงบ้านของท่านเลยนะคะ สนใจแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ลงกล่องเคอรี่เราก็จะส่งทุกวันนะคะเหมากล่องไปรษณีย์เราก็จะส่งกันทุกวันนะคะเว้นวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ ร้านปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เราเปิดให้บริการทุกวัน ลูกค้าที่ต้องการมาคัดหน้าร้านก็สามารถเดินทางมาคัดหน้าร้านได้ทุกวันนะคะ ยกเว้นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เราหยุดพักผ่อนหนึ่งวันนะคะ วันจันทร์ก็ อ่าเปิดขายกันต่อ เปิดจัดส่งกันต่อนะคะอ่าต้นไม้ของเรามีหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงมีโฮะมีลำไยมีอ่าลองกองนะคะ มีส้มโอทับทิมสยามมีทุกอย่างที่เป็นผลไม้นะคะ เน้นจะเป็นผลไม้นะคะ เราไม่มีต้นไม้ประดับไม่มีต้นไม้แบบต้นยางแบบนู้นนะคะ เรามีเป็นไม้ผลทั้งหมดนะคะ ลูกค้าที่ต้องการไม้ผลอะไรก็สามารถสอบถามก็มาทางไลน์ได้เลยนะคะ แจ้งกันเหมือนเดิมแจ้งกันทุกคลิปนะคะ ทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ลูกค้าเก็บปลายทางของถึงล่าช้า เราไม่มีเวลาเช็คยอดปลายทางนะคะอ่าที่สำคัญก็คือเราจะส่งของทุกวันนะคะ ต้องมานั่งเช็คยอดปลายทางทุกวันนะคะ แล้วก็ของต้องเข้าศูนย์คัดแยกกลางนะคะ ถ้าส่งปลายทางนะคะ ทางร้านของเราจะไม่มีบริการเก็บปลายทาง ถ้าร้านไหนแอบอ้างไปขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเพจ Facebook หรือว่าในอ่า YouTube ใน Google นะคะ เก็บอ่าอ่าไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้ามีบริการเก็บปลายทางลูกค้าไม่ต้องสั่งซื้อนะคะ ตอนนี้จะมีเพจปลอมเยอะแยะมากมายเลยนะคะอ่าสำหรับเลขบัญชีที่ลูกค้าโอนเงินเข้ามาจะมีสองบัญชีเท่านั้นนะคะว่าวิภาพรคีรีมาภัครานันท์จันปานสองบัญชีเท่านั้นนะคะ บัญชีอื่นเป็นบัญชีโจรนะคะ ตอนนี้ทางเพจก็โดนกันเยอะมาก ตอนนี้ก็มีหลายๆเพจนะคะที่อ่าลงคลิปไปนะคะที่โดนโดนเพจปลอมแล้วลูกค้าไม่ได้ของนะคะ โอนเงินแล้วหรือว่าสั่งซื้อของไปแล้วอ่ามีบริการเก็บปลายทางบ้างอะไรบ้างเป็นของปลอมทั้งนั้น อันนี้ทางร้านของเราไม่มีนะคะ ของเราโอนเงินแล้วก็สั่งซื้อคุยกันตัวต่อตัวเท่านั้นนะคะ ไม่มีการผ่านลิงก์นะคะ ไม่มีการผ่านลิงก์แบบกดแล้วกระโดดไปแล้วก็ของอ่ามีมีกดลิงก์แล้วก็เข้าไปเช็คแบบนั้นไม่มีนะคะ เรามีแบบอ่าตัวต่อตัวส่งเลขพัสดุหน้าไลน์เท่านั้นนะคะ ตอนนี้มีมิจฉาชีพระบาดแบบนี้เยอะมาก ตอนนี้ร้านต้นไม้กำลังโดนกันหลายหลายเพจหลายหลายท่านเลยนะคะอ่ามีอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามก่อน สงสัยอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะคะอ่าเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่หน้าคลิปใต้คลิปนะคะ ทุกๆคลิปที่ลงคลิปไปนะคะ หรือว่าทาง Google นะคะก็มีอยู่นะคะ หน้าเพจหน้า YouTube กดที่เกี่ยวกับหรือว่ากดใต้คลิปก็จะลิงก์เข้ามาหน้าไลน์ของทางร้านของเราได้เลยนะคะ ร้านก็จะเป็นรูปโปรไฟล์เดิมคนเดิมเสียงเดิมนะคะ ตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่พูดอยู่อันนี้ ลูกค้าที่ไม่มั่นใจที่จะโอนเงินนะคะ โทรเข้ามาหาดาวได้เลยเป็นเสียงนี้เลยนะคะ ถ้าเสียงอื่นอันนั้นไม่ใช่เป็นบัญชีโจรนะคะ แจ้งกันก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดลูกค้าโอนเงินไปโดยที่อ่าทางร้านของเราไม่รู้เรื่องอันนี้เราไม่ได้รับผิดชอบนะคะ รับผิดชอบก็ตามที่แจ้งไปทั้งหมดนะคะ ร้านของเราก็เปิดจำหน่ายมาหลายปีมากแล้วนะคะ โอนเงินมาของส่งไปรวดเร็วทันใจลูกค้าซื้อร้านนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ลูกค้าใหม่บางท่านก็ยังไม่แน่ใจเพราะตอนนี้จะมีเพจปลอมเยอะมากนะคะ อันนี้ก็เข้าใจลูกค้าเลยนะคะ แต่ทางร้านของเรานะคะ ขายมานานมากนะคะ บริการจะส่งมานานมากแบบไม่มีบริการเก็บปลายทาง เราโอนไวส่งไวนะคะ ของถึงลูกค้าไวรวดเร็วทันใจ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องรอนานนะคะ หรือว่าต้องการที่จะฝากเลี้ยงเอาไว้ก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับดาวได้เลยนะคะ อ่าก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ใช้บริการร้านเกษตรยุคใหม่มาตลอดนะคะ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปก็ไม่สบายนะคะ วันนี้ก็มาลงคลิปให้ชมกันต่อเดี๋ยวคืนนี้ก็จะลงหลายๆคลิปให้ชมกันนะคะ หลายๆไซส์อีกเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าที่ต้องการสายพันธุ์ทุเรียนไม่ว่าเข่งไซส์ไหน ราคาไหนนะคะ เรามีทุกราคาให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ไซส์เราก็มีทุกไซส์ตั้งแต่ ต้นเล็กจนถึงต้นออกลูกตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ มีทุกอย่างให้เข้ามาที่นี่นะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ของเราบริการให้ลูกค้าทุกอย่างเลยนะคะจะส่งไม่ว่ากี่ต้นเราก็จะส่งให้นะคะ ไม่มีขั้นต่ำนะคะแบบลงกล่องนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการร้านเกษตรยุคใหม่มาตลอดเลยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจร้านเกษตรยุคใหม่ไม่มี เอฟ ซี ไม่มีช่องเกษตรยุคใหม่ ไม่มีลูกค้าก็ไม่มี ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ตลอดฝากกดปุ่มแท้งให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ทางร้านของเราเดินทางมาไกลมากแล้ว ตอนนี้มีปุ่มเต็งให้กดแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถกดปุ่มแท้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวได้นะคะ ปุ่มเต็งเพิ่งเพิ่งได้มาเมื่อคืนนี้เองนะคะ ประมาณตีสามนะคะตื่นมาตอนเช้าก็มีปุ่มเต็งขึ้นมาก็ดีใจนะคะ ทางร้านของ ช่องเกษตรยุคใหม่ของเราก็ ทาง Google ทาง YouTube ก็สามารถลงปุ่มเต็งให้แล้วนะคะ ก็ดีใจมากๆ ตอนนี้เราก็ได้ปุ่มเต็งมาแล้วอีกหนึ่งปุ่มนะคะ ตอนนี้ก็จบทุกอย่างสำหรับ YouTube เราก็เข้ามาถึงจุดสูงสุดแล้วนะคะ ของการทำ YouTube มาหลายหลายปีนานมากที่อดทนรอปุ่มเท้งนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะ ลูกค้าที่เป็นกำลังใจให้ดาวมาตลอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้านเกษตรยุคใหม่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของร้านเกษตรยุคใหม่ต่อไป แล้วก็ไม่พลาดที่จะได้ซื้อต้นทุเรียนชุดโปรลดราคาประหยัดราคาลดแบบชุดโปรราคาแบบเบาๆนะคะ ลูกค้าจะได้ราคาถูกของร้านของเราไปนะคะ กดกระดิ่งเอาไว้ เราลงคลิปปุ๊บก็จะแจ้งแจ้งเตือน เอฟ ซี ทันทีนะคะ ลูกค้าก็สามารถเข้ามาได้รวดเร็วแล้วก็สั่งซื้อได้ทันคนอื่นเขาด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ